ชลประทานเชียงใหม่ติดตามการระบายน้ำที่ฝายดอยน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ฝายดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้ได้ทำการเปิดประตูน้ำนะครับ ที่ฝายดอยน้อย ความสูง 3 เมตร เพื่อระบายน้ำจำนวน 460 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบริเวณด้านหน้านะครับ ตอนนี้ระดับน้ำของแม่น้ำปิงที่บริเวณฝายดอยน้อยต่ำกว่าระดับเก็บกักปกตินะครับ ระดับสันฝาย 1 เมตร 50 ซึ่งจะช่วยในการดึงมวลน้ำที่อยู่ในเขตเมืองเชียงใหม่ และก็ในลำน้ำสาขาต่างๆ ของแม่น้ำปิงลงสู่ทะเลสาบดอยเต่าเขื่อนภูมิพลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ชลประทานเชียงใหม่ระบายน้ำจากฝายดอยน้อย ลงสู่พื้นที่ทะเลสาบดอยเต่า